แพงเอ้ยสาวผู้ใดมาแล้ว มาเอาแนวมันเลย มาเอาในเด้อไปวาง มาว่าเด้อเกขานบ่มีใดเจ้าเห็นเดียวอายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ยดึกกะดึกนอมาแล้ว ยามนอนแล้วเขากาจน กันนังลายเบิ่นจนโซ กันตัวนองจนอยากนอนอายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ยไผว่ากุศมานา อยากจุงแขนนำไปเบิ่ง พระต้นติดผาสันล้อม กันตันมอนพ่อสายลายบ่มีห่างบอกจังไรอายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ยเสื่องจะลงมาเล่น ลำพูไทยให้มันมวนมาเด้อ มาเด้อเสือในนังนอทางนา คันลำนองสีนังลัง ท่ายลามลาน คนงามงามน้องเดียว อ๋อ อายเอ้ย แพงเอ้ยตกมาเดือนสามคอย ลมวอยน้องนาวีตกมาเดือนนาสีคอย กันคอยอายแม่นบ่มา อายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ยอดจะนอนของทาง นอนเฮือนฟางไม่ไผ่ กันได้กินข้าวไม่แล้ว ยังวางทิมกระตาคอยอายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ย แพงเอ้ยนางนี่มามือนี่ มันนี่มาโนทางกำ กุศมานคำกับบานอยู่แพงเอ้ย แพงเอ้ยกันนี่เดียวนอไปเล่น เมื่อนำมีนังบอพระว่าเมื่อนารังกำ พันนินยำน้ำทรง เมื่อเบิ่งปานะกุมบอน คือแค่นะแก่งห้างเมื่อเบิ่งปานางบอน คือเสียงนาผาดัน เมื่อบังติกกะจันห้องกันดังกองก็ใส่หู อายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ยผลสิดีบ่ล่ะ คันไว้ว่าบอกค่อยแน่ คันว่ายืนน้ำมันมาละ แพงเอ้ยคันว่ายืนน้ำมันมัน ฉันละขี้แกมันเพียง ต้องสิห้อยนอหาหอยคันมาตองยาสุเซ อายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ย แพงเอ้ยเจ้ายาตีทะเลงลม ช่วยงมน้ำเข้านาปลาบ่มีนอดี กันเดียวตั้งแต่งม อายโอ้ย อายเอ้ย แพงเอ้ย แพงเอ้ยเจ้ายาตีทะเลลม กินมังยมเบิดมือลาตากินมาขามเบิดมือลาตนกันความสมแม่นบ่มีแต่ละบ่ อายเอ้ย แพงเอ้ย แพงเอ้ยนางนี่บ่นออยากเอาทางแม่งงูคนมาแง่ ก็ว่าบ่นออยากเอา ก็นางแง่เพิ่นแง่มา อายโอ้ย เมื่อนอกันมาเขาลูกสีง่ายพาไงโอ้ยลูกสีแตงเอาแพงนอ แพงเอ้ยดีมือนี้เด้อจังเถิงดีมือมันบ่แมนพระว่าจบนะจังเจ้า มันมางามเด้อจังอายคือสิปล่อยดาบ่เป็นอายโอ้ย อายเอ้ย แม่งเอ้ยเปรียบคือจอกอยู่น้ำภาพยังบ่ถึงดิน ไล่วนไปหน้าวนมา แม่นบ่มีหน้าเผยทาง ฟางไว้อกยันเพิ่นทาง ฟังไว้บางยันเพิ่นตู มันไหลไปนอเลยเลย เพื่อสิทางแม่นบ่มีอายโอ้ย อาย แม่งเอ้ย ฮาโจเด้อโจไว้ โจกาน้อยไว้สากล ฮาโตโนนาบุญ ยังงูโค้งให้ใส่กัน อายโอ้ย อาย แม่งเอ้ย จบละบานนายแล้ว โอ้ย คนงามเอ้ย แม่งเอ้ย จบละบานนายแล้ว งามเนาะปานแลแล้ว ตามีเงาให้เจ้าเบิ่ง มันบ่อยู่เนาะแม่นนางไม้ มันบ่ใสเนาะแม่นนางแก้ว เหี่ยวนอเราบ่เป็น โอ้ย คนงามเอ้ย คำเอ้ย จบนะแม่จังไง โอ้ย คนงามเอ้ย แม่งเอ้ย จบนะแม่จังลา น้อคนงามเอ้ย แม่งเอ้ย จบนะแม่จังเจ้า งามเนาะแม่นเจ้าเจ้า ไปสินางนะแม่นไปเข้า ละปะละเด้อละปะละไก่น้อย มือขวาเด้อปอนไข่อาย มือซ้ายปอนไข่นาง ใจคิงบางเอ้ย แม่งเอ้ย จบนะแม่จังลา น้อคนงามเอ้ย แม่งเอ้ย จบละบาดนายแล้ว งามเนาะปานได้แล้ว สามีน้อยเจ้าบัง มันบ่ยุ่งน้อแม่นดังไหม มันบ่ใสน้อแม่นดังแก้ว เหี่ยวนอก็บ่เป็น ใจคนงามเออ อ๋อ แพงเอ้ย คำเอ้ย คันมาลานนะแม่นมาแล้ว น้อคนงามน้อ อ๋อ แพงเอ้ย ให้บัญญัตินะแม่นยาวไว้ เสมอมาแล้วน้อแม่นเครือแก้วลาเลย เว้ยคนงามเออ อ๋อ แพงเอ้ย ดีมื้อนี้นะมื้อจังเจอ ดีมื้อนั้นมันบ่แม่น น้อคนงามเออ อ๋อ แพงเอ้ย จบนะบ้านได้แล้ว น้อคนงามน้อ อ๋อ แพงเอ้ย คำเอ้ย ไปให้นะน้ำบ่อนา ไปนาเด้อน้ำบ่ มันตกลงเด้อน้ำบ่แกง มีแฟนเด้อได้แต่ห่าง พระสร้างน้องบ่มี น้อคนงามน้อ อ๋อ แพงเอ้ย จบนะแม่จังเจ้า น้อคนงามเออ อ๋อ แพงเอ้ย ให้มันดีซะเด้อเด้อล่ะ ไม่ว่าเด้อ ดีมื้อนี้นะแม่จังเด้อ ดีมื้อนั้นมันบ่แม่น น้อคนงามเออ อ๋อ คำเอ้ย จบนะแม่จังไง น้อคนงามเออ อ๋อ แพงเอ้ย จบนะบ้านได้แล้ว น้อคนงามน้อ อ๋อ แพงเอ้ย ต้องกระเดินนะลงละยวน ไม่อ่อนเด้อสุดตุงหาง งาได้ออกเด้อแม่นนกหัว คนเขาละแม่นได้สวง ขอลาลงแล้ว อ๋อ แพ้ ลิกากากระดา อ๋อ อ๋อ แม่กากิน อ๋อ ลาว แพ้ มามือนี้มาบ่เจ็บเพิ่นตาได้มาพวกให้เพิ่นก็ดีได้แพงเอ้ย แพ้ มาอ่อนแล้วยืนมันมันสันคีให้มันเฮียง อ๋อ ลาว แพ้ ลำสิอ้อยหาห้อยมาต่อยาสุติงลา แพ้ วันที่บ่ลาไว้ว่าบ่ค่อยแน่ อ๋อ ลาว แพ้ กันไปนำบ่นาบ่ลา กันไปนะนำลงคนตกลงเอ้ยนาบอกแกนคุณแฟนได้ไปหาพระราชาบ่มี แพ้เอ้ยเย็นไปแล้วให้พนึงยาวมันเสมอมันคือแก้วโอ้ยยังทุเรศเอาละกะในล้นแต่ใบ แพ้ มามึงนี่โอ้ยเรื่องบ่มีเจ้าอย่าหาเลยล่ะ แพ้ เรื่องบ่มีเจ้าอย่าหาเลยล่ะ เรื่องว่ามาจะอยากซื้อเรื่องบ่คือ อ๋อ โอ้ยอาใส่ อ๋อ แม่เอ้ยมาเอาแล้วเจ้าจะตัวเด้อต่อการหาแต่ก่อนพ้นนอแม่นอ อีแม่เอ้ยมามือนี้โอ้ยให้เพิ่นดีเสนอละไว้ว่าบ่ค่อยแน่ ลาแม่เอ้ย ให้เจ้าดีเด้อแต่มือนี้ จะมีเมื่อ อย่าห่วงนำ ตายแน่ยังบัวลอย ละนา ลันเด โอ้ย โอ้ย ละนาละนา แม่เอ้ยเฮ็ดไปแล้วกันก็ให้แม่ตกท้องนา กันคิดฟ้าเจ้าตกท้องน้อย พี่ฝันแต่ เสียงบ้านโตนกันเขาเก็บอยู่ปลายไม้ ให้ลูกหลานท้องเด้อแม่เด้อ อีแม่เอ้ยเฮ็ดไปแล้วเจ้าจะไปนำพี่เจ้าอย่าหนีนำเพิ่น แม่เอ๋ยให้เจ้าดีแต่มื้อนี้มื้ออื่นกายยัง แม่เอ๋ยเฮ็ดไปแล้วให้ยกกลับมาเลี้ยงลูกน้อยลูกใหญ่ทั้งกันนะ อีแม่เอ๋ยเฮ็ดไปแล้วให้ยกขึ้นมาสร้างแสงธรรมให้มา ลาแพงเอ้ยแพง ให้เจ้าดีเนาะแต่มื้อนี้ สาเด้อเจ้า อย่าหัวลาย ตายแน่ยัง ลันเด โอ้ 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 นานา ว้ มามื้อนี้มาปัวเจ็บเพิ่นขาได้มาปัวไข้เพิ่นกะดี แม่เอ้ย ตาตากะนาเอ้ย ตาตาสิ แม่เอ้ย มาแล้ว เจ็บน้ำแข็ง มาเด้อ พี่น้องมาก่อน ที่ท้องน้อยละตาพัน อีแม่เอ้ย คันไว้ตรงหน้า แม่เอ้ย มานี่นะ แม่เอ้ย ไปแล้วน้อยไปน้ำที่บ่อย แม่เอ้ย มีเรื่องกันนะ โอ้ย ไปแล้ว ว่ามือเป็นมือเขา ท่านก็จะรู้เขาไป แม่เอ้ย ไปแล้ว ให้เพิ่นยาวเสมอมันเลยเธอกัน อย่าที่เดิน แม่เอ้ย ไปแล้ว เมื่อเด้อ เมื่อตำทางเจ้าลองของเจ้าเที่ยว อ้าว มาตุกแก่ขอบ้านเก่าเมืองเราพอเนาะ พ่อเอ้ย มาแต่ไสเด้ มาแต่ให้ทง มาแต่นาทง
มีอยู่ เอาไปพักก่อนก็ได้ เอาไปต้มใหม่ก็ได้
บอกไข่สุกมีจักหน่วย
ต้มจักสามเจ้า
คือเดียวขึ้นหลังไง
มีแค่สาม เอาตัวนั้นเดี๋ยวไปต้มเอาใหม่
นี่ฮะ
เออ สุเจ้าไปต้มมาอีก แล้วเฮาเอาตัวนี้
มันเป็นสุกเอาใส่ได
นี่นะ เพิ่นอยากกินแบบนี้ เพิ่นอยากได้ไข่ เพิ่นอยากกินไข่
ต้มกี่หน่วยอีก
ไข่เพิ่นจำกัด
ต้ม ต้มละสองหน่วย สามหน่วย
เรื่องของเรื่องมันหั่น
มันต้ม ต้มมาห้าหน่วยไข่เนาะ
กินได้ผู้ดอนนอนหัง
เออ แม่น
เพิ่นกินนะ
แม่นนะ ได้ ได้ มันยาก
แล้วเพิ่นจะกินละ
กินแล้ว
ทำไข่แล้วก็หาซื้อใหม่ก็ได้ไข่
เนาะ
โอ้ย
น้ำยาเจ็บยาไข้ ยาเจ็บยาปวด
อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ไอ้ตัว อย่าเจ็บอย่าจน อ๋อ ได้นะ
ขอให้มันถึกชื่อได้
ฮะ
อย่าไปเอิ้นชื่อข้อยตัวทิพย์ได้
ไม่ได้ว่า
ข้อยบ่เอิ้นนำเจ้า
ฮะ
ฮะ ขวดน้ำให้หน่อย
ใช่ ใช่ ใช่
นะ
เร็วๆ เร็วๆ เป่าแคนให้
เด้อ มึงระวังเด้อ
เอ้า
ลีโอ ลีโอ
กินแล้วนะ ไข่ สังไก่อันผู้ดอนฮะ
แม่น
ยากซ่าสังไก่ผู้ดอน
ไอ้เศร้าได้บันไดเขาก็สิเฮ็ดให้ละเด้อ คันห้าเขาก็สิไปตก คันหกเขาก็สิไปแต่ง
เนาะ
มา บ่ดีล่ะ
เจ้าก็สงครามซุมื้อนี้บ่ได้เลย
อย่าไปเล่น อย่าไปนอนนอน แล้วโอ้ย มาแล้วตกปีนี้ปีหน้า ปีสิมาบ่อย พ้อกัน แม่เอ้ย ไปแล้ว มาเด้อ เมื่อตำท่าตอนต่อเจ้าเที่ยว คันทางขวาบ่ให้ตาย แม่เอ้ย เจ็บน้ำหลังน้ำหน้า เจ็บน้ำแข้งน้ำขาเศร้า เมื่อเด้อ เมื่อเด้อ ไปวังวังยัง โอ้ย เมื่อแล้ว มาแต่คบแค่ มาแต่งามบอกก่อสาลา แล้วเมื่อละบ่พ่อมกเจ้าไก่ แล้วมันสันติมัน โอ้ย ลมน้อย แม่เอ้ย แท้บ่ายน้องจะนอนลา อ้าว เมื่อมาตุ้มตุ้มลมเจ้า
<laughs> แม่น เฮ้ย บอก นี่ ตู้ประกันเพิ่นนี่ อาจารย์ใหญ่เพิ่น ฮะ
ประกันหยังที่กูได้รู้เรื่อง
มันได้ปุ๋ยนั่นนะ มันจะกระสอบหนึ่ง
ยี่ห้อหยัง
ว่า
15
มันมี
ของหัวคันไถหรือของ
คันไถนี่นี่
ไถนี่เหรอ
นี่ไง
มันมี ที่มันมีของนกปะห้าง
หัวแหละเนาะ
ตาย
ภูมิใจหลาย
มึงเฮ็ดแล้วบ่นี้ เฮ็ดแล้วบ่นี้
เป่าขึ้น
อย่าสุมาเด้อบัดนี้เด้อ
มาแล้วเนาะ เท่าไหร่
ข้าวสารออกงอกเจ้ายังมาหา
800 800 เท่าไหร่
บ่ให้มาเป็นลูกเป็นหลานเลยตูแล้วบัดนี้
ผิดได้
เราก็อยู่พอเจ้าเด้อ ไอ้พวกอีเบะออกนายก็ได้ มาแต่ไฮ่ทุ่งนา นาทุ่งกว้าง เขาเอิ้นเจ้ากะขาน เขาว่านเจ้ากะซ่อยได้ เจ้าเฮ็ดหูหนวกตาบอดได้ โอ้ย บาปกะไล่กรรมกะทันเนี่ย ผิดลูกให้หลาน ผิดดำเทื่อเบอร์ดำทีกะ ลูกหลานผิดจังเฮ็ดน้อยๆ เขาเฮ็ดเป็นมามันหมื่นปีคือเป็นหยัง อันนี้ซ้ำมันนี่ก็สิผิดซะบ่ โอ้ย เอาไป
เดี๋ยวไปทางผาเฮือนเจ้า
ใช้หน้าเจ้าหั่นเลย
ยายเลี้ยวไปปูหันไปพุ่นเจ้าหั่น เลี้ยวหาปู่เลยบัดนี้
อย่าเบิ่งกระทงเลย
เลี้ยวไปหาปู่พุ่นเจ้าเลี้ยวพุ่น
อย่าไปเลี้ยวขึ้นฮอดมาเลยตัด
เลี้ยวหาปู่พี่ เออ หันหน้าหาปู่พี่ บ่ต้องแนมกระทง
เจ็บ
ไปเฮ็ดอะไรแล้วอันใด
เจ้าก็เป็นบ่ได้ไปนุ่งสิ้นมา มาเป่า เออ
นบเอายายบัดนี้